ประเด็นฮ่องกงบานปลายจนล่าสุดเมสซี่ออกมาอัดคลิปขอโทษยาวเหยียดสำหรับใครที่ติดตามข่าวเมสซี่ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามผมก็จะย้อนความให้นะครับก็คือควันหลงมันก็มาจากเกมที่อินเตอร์ไมอามี่ไปอุ่นเครื่องที่ฮ่องกงเนาะแฟนบอลก็ควักเงินจ่ายตั้งใจมาดูสตาร์ชาวอาร์เจนไตน์ลงสนามแหละครับแต่ทว่าพวกเขากลับต้องผิดหวังนะครับเมื่อลิโอเนลเมสซี่ไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่วินาทีเดียวเนื่องจากอาการบาดเจ็บและเหตุการณ์ดังกล่าวมันเดือดร้อนไปถึงฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับต้องคืนเงินบางส่วนให้กับแฟนบอลอย่างที่ถูกเรียกร้องแถมมีกระแสให้รัฐบาลฮ่องกงเนี่ยห้ามเมสซี่เข้าประเทศอีกด้วยครับโอ้โหหนักมากและอีก3วันต่อมาครับอินเตอร์ไมอามี่ได้เดินทางไปอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่นต่อเนาะและในเกมดังกล่าวเมสซี่กลับลงสนามได้ครับก็คือลงในช่วงท้ายเกมทำให้แฟนบอลฮ่องกงเนี่ยไม่พอใจหนักเข้าไปอีกนะครับซึ่งมันก็ร้อนไปถึงจีนเลยนะครับทางสมาคมฟุตบอลปักกิ่งเลือกที่จะยกเลิกเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีคิวจะลงพบกับไนจีเรียในหางโจวและพบกับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่ปักกิ่งทั้ง2นัดเนี่ยยกเลิกเลยครับในเดือนมีนาคมนี้ และทางสมาคมฟุตบอลปักกิ่งก็กล่าวกับ BBC ว่าเนี่ยเวลานี้ปักกิ่งไม่มีแผนที่จะจัดการแข่งขันที่มีลิโอเนลเมสซี่เนี่ยเข้าร่วมนะว่าไม่จักว่างองจริงๆส่วนทางด้านสำนักงานการกีฬาหางโจวก็บอกว่าด้วยเหตุผลที่ทราบกันดีอยู่แล้วตามที่หน่วยงานได้แจ้งเอาไว้เงื่อนไขการจัดการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่กำหนดนั่นแหละครับก็เลยได้ว่าเป็นประเด็นใหญ่โตระดับประเทศเลยนะครับนั่นแหละครับตอนมาแรกๆโอ้โหได้รับการต้อนรับอย่างดีเนาะแต่เมื่อผิดหวังพวกเขาก็เกลียดแรงเหมือนกันนะครับจนทำให้ล่าสุดนะครับเมสซี่ได้มีการอัดคลิปอธิบายผ่านเว็บไซต์เว่ยป๋อต่อกรณีที่ไม่ได้ลงเล่นในฮ่องกงโดยเขาเนี่ยได้ระบุว่าเขามีอาการบาดเจ็บจริงๆในเกมนั้นอ่ะผมได้อ่านและได้ยินสิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังการแข่งขันในฮ่องกงผมจึงต้องทำการจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่ออธิบายความจริงและเพื่อป้องกันการรายงานข่าวเท็จอย่างที่ทุกคนรู้ผมอยากลงเล่นอยู่เสมอผมอยากลงเล่นทุกแมตช์ได้ยินว่าผมไม่อยากลงเล่นเพราะเรื่องการเมืองและอีกหลายอย่างซึ่งไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยหากเป็นแบบนั้นจริงๆผมคงไม่ได้เดินทางไปญี่ปุ่นหรือจีนหรอกเหมือนที่ผมทำมาหลายครั้งในอาชีพผมมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมาโดยตลอดผมได้ทำสิ่งต่างๆมากมายกับจีนเช่นการสัมภาษณ์การแข่งขันนัดกระชับมิตรอีเวนต์ต่างๆรวมถึงเกมกับบาร์เซโลนาและทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างที่ผมบอกไปในงานแถลงข่าวผมมีอาการอักเสบที่กล้ามเนื้อต้นขาและเล่นไม่ได้จริงๆผมรู้สึกตั้งแต่เกมแรกที่ซาอุดิอาระเบียแล้วและผมพยายามเล่นในเกมที่2แต่มันรู้สึกแย่ลงผมพยายามฝึกซ้อมก่อนวันลงแข่งผมทำเท่าที่ทำได้และเปิดคลินิกฟุตบอลให้กับเด็กๆได้มีส่วนร่วมด้วยแต่แล้วผมก็ไม่สามารถลงเล่นได้เพราะรู้สึกไม่พร้อมหลังจากการแข่งขัน 2-3 วันผมรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงลงเล่นเกมกระชับมิตรที่ญี่ปุ่นได้เนื่องจากสภาพร่างกายดีขึ้นและเพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปที่จะมาถึงสำหรับผมผมต้องลงเล่นเพื่อให้ได้จังหวะเกมกลับมานั่นแหละผมเคยพูดไปแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญที่ต้องย้ำอีกครั้งหลังจากทุกสิ่งที่ถูกอ้างขึ้นมาผมอยากจะส่งความรักของผมนี้ไปให้ชาวจีนที่ผมรู้สึกดีกับพวกเขาเสมอผมหวังว่าจะได้พบกันอีกครั้งในเร็วๆนี้นะ ลิโอเนลเมสซี่กล่าวนั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าเป็นการออกมาชี้แจงที่ยาวเหยียดพอสมควรนะครับสำหรับเมสซี่ซึ่งก็หวังว่าแฟนๆที่กำลังเดือดอยู่เนี่ยจะเย็นลงนะแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน